สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า สาวไทยในอเมริกาจ้า มื้อนี้ไปเก็บผักมาเด้อพี่น้อง ได้หยังฮู้บ่ ผักชีจ้า ผักชีมีอันนี้จ้ะนะ มีดอกลูกผักชีจ้า เอาลูกผักชี ว่าเสียมันแก่แล้วพี่น้อง เพราะฉะนั้นมันหลายก็เลยเก็บมาจ้า ลูกผักชีจ้า จะมาตากแห้งจ้า ไปเก็บผักมาอยู่สวนจ้า สวนเขาปลูกไว้ก็เลยว่าของฟรีจ้า ก็เลยไปเก็บมา มื้อนี้ก็มาได้อีก นี่จ้า ต้นหอม โอ้ย หอมหลายหลายพี่น้อง นี่หอม จะเฮ็ดไอ้ส้มผักเสี้ยนพี่น้อง ผักเสี้ยน ส้มผักหอมจ้า เฮ็ดส้มผัก โอ้ คุ้มอยู่พี่น้อง คุ้ม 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 กะ เดี๋ยวนะจ้ะ แป๊บหนึ่ง ส้มผัก สิเฮ็ดส้มผักพี่น้อง แล้วก็ได้บักพริก เดี๋ยวจะให้เบิ่งเด้อบักพริก โอ้ย พี่น้อง โอ้ย งึดหลายบักพริก เพิ่นให้ไปเก็บแหม นี่แหมพี่น้อง บักพริกนี่ นี่ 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 เก็บมาทั้งใบเลยนี่ พริกนี่ พริก ในถุงนี่ก็แม่นจ้ะ ทั้งหมดนี่คือบักพริกเลยพี่น้องนี่ สิมาดอง เพราะว่าเฮาเฮ็ดผักกิน ผักพริกเนี่ย เฮาเฮ็ดบ่ได้เนาะ ต้องดองเนาะ ดองไว้ถ้ากิน จะไปตากแห้งก็เสียดาย แล้วก็ได้สะระแหน่ สะระแหน่อยู่บ้านก็มีอยู่จ้ะ แต่ว่าก็เก็บมาซื่อนั่นล่ะ จะไปหม่องเฮ็ดงานมื้ออื่น ถ้าเที่ยเขาอยากกินกัน อันนี้ผักหยังบ่นี่จำบ่ได้จ้ะ พาสลีย์จ้ะ เก็บมาแล้ว ไปเก็บผักมาแล้วพี่น้อง เก็บผักมา สะระแหน่ต้องแยกกันจ้า เพราะว่าเดี๋ยวสิดอง สิคั้นน้ำแล้วก็ใส่เกลือจ้า สิคั้น ก็จะบ่เฮ็ดให้เบิ่งเด้อจ้า เพราะว่าต่างคนก็ต่างรู้เนาะว่าดองเป็นจั่งใด ต่างคนก็ต่างสูตรบ่คือกัน ก็เลยบ่เฮ็ดวิธีเฮ็ดกับข้าว วิธีเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็บ่ให้เบิ่งจ้า แต่ว่าไปเอาหยังมานี่สิให้เบิ่งกัน ว่าได้อิหยังมาแหน่ อุ้ย หอมแหม หอมหลายๆ พี่น้อง เดี๋ยวสิเฮ็ดส้มหอมจ้า บักพริกนี่พี่น้อง โอ้ย บ่มีถังใส่ สิแยกเด้อน่ะ ใส่เบิ่ง นี่พี่น้อง นี่พริกเห็นบ่ นี่ หน่วยมันนี่จ้า See that? โอ้ย เยอะมากเลยค่ะ เยอะมาก พริกเนี่ย พริก พริก พริกเยอะมากเลยค่ะ ดูสิคะเนี่ย สวยมากเลย เก็บผักมาจากสวน พริก มีแต่พริกจ้ะ พริกทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ย เออ นะคะ นี่ก็พริกเขียว พริก พริกจ้า เดี๋ยวจะเทใส่กระจาดก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเทใส่กระจาดก่อนนะพี่น้อง บ่ว่าตอนเนาะ เทใส่กระจาดก่อน ใส่กะละมังกระจาด แม่นกระจาด ใส่กะละมัง เก็บอันนี้จ้ะ จะมาหยอดผักชีนะจ้ะ ผักชีเฮาก็ไปดองได้เนาะ ดองผักชี มีทั้ง นี่แม่จ้ะพี่น้องนี่ เม็ดผักชีนี่ นี่ เทเบิ่งพี่น้อง โอ้ย สะออนเด้ หลายคือหยังนี่ ไปเก็บมานี่พี่น้อง เห็นบ่นี่ สะออนแต่บักพริกแล้วจ้า คันหาซื้อมันก็ยากจ้า แล้วก็ไปแยกกัน เทรวมให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งนะจ้าว่าได้หยังมาแหน่มื้อนี้ พอดีเลิกงานมากะ แฟนเราบอกว่าไปหาย่างเราเอ้ย เขาให้ไปเก็บผัก ก็เลยไปเก็บจ้า ย่างไปประมาณ 15-20 นาทีจ้า กว่าสิฮอด กว่าสิกลับบ้านก็พอดีกับชั่วโมง 2 ชั่วโมงแล้วจ้า ก็ได้ยอดบักพริกมาจ้า แล้วก็อันนี้จ้ะ ได้โหระพาจ้ะ โหระพามา ว่าสิแยกโหระพาจ้ะ ว่าสิผัด พี่น้องบอกไอเดียมาแหน่จ้ะ เฮ็ดหยังแหน่นี่ ได้บักพริกมานี่ จ้ะ เดี๋ยวกันเด้อจ้ะ เดี๋ยวขอถ่ายเบิ่งกันนะ โอ้ย สะออนเด้พี่น้อง บักพริก เห็ดหน้า ช่วงหน้าฝน ช่วงหน้าจะเริ่มหน้าร้อนนี่มันจะมีหน่อไม้ จะมีแตกต่างหลายอย่าง แต่ว่าตอนนี้ก็ขอเป็นช่วงหน้าร้อน ขอบักพริก ขอผักสดก่อนนะจ๊ะพี่น้อง ก็เดี๋ยวสิให้เบิ่งนะจ๊ะพี่น้องว่ามีหยังแหน่ เดี๋ยวสิแยกบักพริกจ้ะ เพราะว่าจะเอาไปล้าง เด็ดนะจ๊ะเนาะ เด็ดบักพริกจ้ะ อู้ ฉุนแฮง ขอใส่ถุงมือเด้อพี่น้อง ว่า เนี่ย มันจะแสบมือจ้ะ เดี๋ยวมันสินอนบ่ได้คืนนี้ มื้ออื่นต้องเฮ็ดงานแต่เช้าอีก ต้องแยกพริกจ้ะ พริกแยก เห็นไหมพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่จ้ะนี่ งามงาม พริกนี่จะแยกจ้ะว่าพริกนี่ พริกน้อยๆนี่สิเอาไว้ตำบักหุ่ง เก็บไว้ ส่วนหลายเฮาสิดองนี่คือว่าดองพริกเม็ดใหญ่จ้ะ พริกเขียวเราจะดองพริกน้อยเราจะไว้เฮ็ดกับข้าวเนาะ บ่หยังดอกพี่น้อง เด็ดมาเพิ่นให้มาเด้อ ฉุนแฮง Oops. โอ้ย สะออนเด้พี่น้อง บ่ได้ไปหาเห็ด บ่ได้ไปหาหน่อไม้ ก็หาบักพริกนี่ล่ะ ตามสวนตามหยังนี่ เพิ่นปลูกเพิ่นก็ให้ฟรีจ้า ของเพิ่นปลูกให้กินฟรี เอาได้พี่น้องเห็นบ่จ้านี่ งามงามจ้า งามงามนี่ งามบ่จ้า บ่ทันแดงซื่อดอก คันมันแดง โอ้ย ก็สิงามปานใดนี่ เห็นเด้อจ้า ก็บ่ว่ากันเนาะ อาจจะเห็นบ่ชัดปานใดจ้า ว่าเปล่าจ้า มันก็เดิกแล้ว ตอนนี้ก็ประมาณ 2-3 ทุ่มแล้วจ้า ว่าจะต้องนอนแต่หัวเว็น เดี๋ยวจะฮ้อนมือ เพราะว่าออกจากบ้านก็ค่ำแล้วจ้า กว่าสิไปฮอดพุ้น กว่าจะกลับมาประมาณ 2-3 ชั่วโมง ก็ไปแจกข้างบ้านแล้วจ้า เพราะว่าเพิ่นก็อยากได้อยู่บักพริก ก็เลยเอามาฝากเพิ่นนำ บ่ได้ถ่ายเบิ่งตอนไปแจกเพิ่น ว่าพี่น้อง งามเนาะ ได้กรรไกร กรรไกรไม่หลักอันนี้จ้า ง่ายที่สุด เด็ดมันก็ยาก กรรไกรตัดที่สุดแล้วจ้า อยู่อเมริกานี่ ถ้ามันใส่จั่งซี้มันก็ยากอยู่ ใส่จั่งซี้ล่ะ ง่ายที่สุดแล้ว เราไปตากมันแห้งเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดพริกแห้งได้ แม่นบ่ บ้านเฮา ก็เลยตอนไปเก็บผักแล้วกลิ่นหอมแหม อู้ แล้วฉุนหอมแฮง แล้วกิน พวกเจ้าอย่ากินบักต้นหอม มันสิฉุน บ่เชื่อ กัดไปสามคำพี่น้อง หายใจบ่ออกอันนี้ ออกอยู่แต่ว่าคันคอ หอมมันก็แฮงเนาะ สะออนบ่จ้า สะออนบ่ บ่ได้ถ่ายเบิ่งว่าไปตอนไปเก็บอะเนาะ แต่ว่า แล้วต้องว่าบ่อยากผู้ใดฮู้ว่าเฮาไปเก็บหม่องใดนะ เดี๋ยวคนสิไปเก็บนำเฮา ใส่มาหลายพี่น้องเห็นบ่นี่ ก็ตัดออก มาแยกจ้ะ แยกใบ แยกใบจ้าแยกใบ ตัดขวน เสร็จแล้วพี่น้องเห็นว่ามันแยกไป โอ้ยฉุนแห้งบักพริกนี่ฉุนแห้ง พริกเสร็จร้อนแรงมากเลย That's spicy honey.
Yeah.
Super spicy.
Told you.
สมอยากอยู่พี่น้องสมอยากไปเก็บผักเก็บหญ้า อันนี้คือว่าผักกันซุมื้อนี้สิมาดองจ้าพี่น้องจะมาดอง ดองเฮ็ดเอิ้นภาษาอังกฤษก็ได้ pickles pepper pickles แล้วจะดอง จะผู้ใดเวลาฝรั่งเวลาเขากินเหล้ากินยากินหยังเขาอยากกินของดอง มีไอ้เบอร์เกอร์มีหยังก็ใส่ของดองเลยจ้า ว่าแต่ว่าพริกหยวกเนี่ยเขาสิไปเฮ็ดกับข้าวเนาะ ผัดใส่ ตับไก่ตับหมูก็ว่าไปมีตับหมูอยู่จ้า โอ้ย สอนเด้พี่น้อง เจ้าหน้าไปเก็บมาว่าจะถ่ายวิดีโอให้เบิ่ง มื้อนี้ลืมโทรศัพท์ไปจ้าบ่แม่นลืมกล้องเอาลืมเอากล้องไปนำ เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง หลายบ่พี่น้อง เบิ่งเด้อจ้านี่ อันนี้แค่เคิ่งหนึ่งเด้อจ้า เห็นได้นี่กะละมังอยู่จ้านี่ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่จ้า ให้เบิ่งนี่ ก็บ่ว่ากันเนาะอาจจะถ่ายพอดีจังไหนก็ว่าอาจจะไกลจักหน่อย แต่ก็ยังโอเคพอพี่น้องได้เห็นอยู่จ้า
Like, I can't deny the fact that, like, today strengthened us and bonded us more. And it's hard because selfishly I'm like, I need his family, he's in here, I want him. But also if I'm being honest with myself and the bigger picture of what this is, I know I do have stronger relationships.
เดี๋ยวนี้บ่มีหน่อไม้เด้อจ้าแต่ว่ามีบักพริก No bamboo ไม่มีหน่อไม้ only pepper
Very tough. And
only vegetable โอ้ย พริกพี่น้องบักพริกเห็นบ่บักพริกนี่บักพริกหลายขนาด
Right, I don't think it would be fair to
เสียดายบ่ได้โทรศัพท์ไอ้กล้องไปเบิ่งนำพี่น้องใจถ่ายกันเบิ่งว่าไปเก็บหม้องใดโอ้ย หลายหลายพี่น้องหลายคักหลายแน่ โอ้ยสะไคร้บ่เทจากถุงเนาะ เออ เทแล้วมันก็ยากสิล่ะ หายาก เจ๊แมงเจ็ดเตียว เจ๊แมงเจ็ดเตียว บินแล้วจ้ะ เดี๋ยวแมวก็แล่นหาต้นตะปบนี่นี่มันอยู่หม่องใด
My respect she's very
บ่พี่น้อง อุ้ย ใบหยองเงางามงาม งามอีหลีงามอีหลี พริกแดงเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย สะออนคัก สีแดง มันสีเขียวแล้วจ้ะ มันสีเขียวอยู่ ใกล้หมดแล้วจ้ะพี่น้อง ใกล้หมดแล้ว แยกพริกใกล้หมดแล้ว นะ อีกพุ่มหนึ่งนี่ ทั้งอยากเด็ดทั้งอยากตัด เพราะว่าคันเด็ดมันก็ช้า คันตัดมันก็เร็ว ใบบักพริกเนี่ย เฮาไปเฮ็ดหยังกินพี่น้อง คอมเมนต์มาได้เด้อจ้าว่าใบบักพริกนี่บ่รู้จะเฮ็ดหยังกินแหม พริกเห็นบ่ นี่ใบบักพริกจะเฮ็ดหยังกินน้อ ยังบ่รู้เลยจ้ะ มาแล้วตอนนี้ สะออนไลน์มาหาได้เด้อจ้า คอมเมนต์มาได้ว่าเป็นจั่งใดบักพริกนี่ โอ้ย สะออนบ่พี่น้อง กะบ่ได้คอยออกหน้ากล้องเด้อจ้า จะบ่ว่ากันเด้อจ้า ฟ้าว บ่แม่นหยัง ฟ้าวนำ ตอนนำเวลาพี่น้อง
How hard is it to freaking navigate good guy after good guy after good guy, you know?
ตอนนั้นมันพริกหยวก พริกหยวกพี่น้องเห็นบ่ พริกหยวก พริกเขียว พริกหยวก โอ้ย แซ่บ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 
That this is all worth it in the end.
อันนี้ต้องแยกจ้ะ เพราะว่าแยก เพราะว่าหยังฮู้บ่ หนึ่ง เวลาเฮาสิเฮ็ดหยังนี่ เฮาสิได้หาเลือกง่าย ต้องมาเลือกยากเทื่อเดียว เก็บไว้มื้อนี้ มื้ออื่นก็จะมาเฮ็ดใหม่จ้ะ เพราะว่าต้องแยกไว้สำหรับมื้ออื่น มื้ออื่นสิดอง ก็เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งคลิปเนาะ คันมีเวลาจ้ะ สิถ่ายคลิปให้เบิ่ง ก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดจั่งใดจั่งใด ก็แยกจะเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องก็เหลือแต่ต้นหอมจ้าเพราะว่ากันเนาะอาจจะตัดต่อจักหน่อยเพราะว่าหาเวลาจ้า นี่ก็ได้หลายเนาะนี่เฮา หอมสะระแหน่หยังก็ว่าไปอีกเทื่อนึง อันนี้ก็คือต้นหอมจ้ะเฮาจะไปล้างกันนี่ ล้างแล้วนี่เฮาจะไป ใส่น้ำเกลือจ้ะ ล้างให้สะอาดแล้วก็ใส่น้ำเกลือ โอ้ยหลายคักขนาด จ้าพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้าว่าจั่งใดก็เลยก็ฝาก Subscribe แหน่เด้อ สวนแห้งแห้ง ปีหนึ่งเที่ยหนึ่งจ้าได้เก็บผักแหน่ แล้วปีหน้าก็จะมีอีกเที่ยหนึ่งจั่งซี้ล่ะแต่ว่าปีที่แล้วบ่ได้ถ่ายเบิ่งจ้าเพราะว่าเพิ่งเฮ็ดคลิปจ้า สวนแห้งบ่ จ้ากะฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้ากะขอบคุณหลายๆที่ติดตามจ้าสวัสดีจ้า